สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเที่ยงเที่ยง มื้อนี้ บ้านนาฟาร์มเฮา สิพาพี่น้องมา หมักต้นกล้วย หมักไว้ให้เป็ด ให้เป็ดให้ปลา ให้ไก่ได้เบิดพี่น้องกินแล้วอ้วน ไปไปเบิ่งวัตถุดิบกันพี่น้อง เบิ่งวัตถุดิบกัน นี่พี่น้อง ไปดูวัตถุดิบกันเลย มีต้นกล้วยพี่น้องมีต้นกล้วยแล้วก็มี มีเกลือ แล้วก็มี นี่พี่น้อง มีกากน้ำตาล นี่ กากน้ำตาล กากน้ำตาลแล้วก็มี หัวเชื้อจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงพี่น้อง แล้วก็ มี อี เอ็ม อี เอ็ม นี่พี่น้อง อี เอ็ม ขยายเองเฮ็ดเองพี่น้อง ไป เว้าแล้วเว้าหลายใหญ่ห้าง ไป หั่นกันเลยครับพี่น้อง หั่นกันเลย หั่นกันเลยครับ นี่ครับมีดขอโอ้ยมีดขอเด้อซื้อมีดขอแต่ว่าซื้อมาพี่น้อง บ่ได้ขอ <laughs> บ่ได้ขอครับพี่น้องซื้อมา มีดก็ดี โอ้ยนั่งลำบากเลยพี่น้องเอ้ย เวลาหั่นพี่น้องอย่าหั่น อย่าหั่นหนาเด้อพี่น้องเด้อ หั่นบางๆ เอาง่ายๆคือ คันเฮาหั่นหนา เป็ดไก่เฮาก็กินยากพี่น้องคันเฮาหั่นบางๆแบบนี้ เป็ดไก่ก็กินง่าย เป็ดไก่เฮากินมันก็สิได้กินง่ายพี่น้อง คือเฮานี่ละ อันใดใหญ่ๆหนาๆเฮาก็บ่บ่อยากกินให้น้องพี่น้องมันติดคอ เป็ดไก่เขาก็ที่คือกันนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> เป็ดไก่ที่คือกันนั่นล่ะ ใหญ่หลายเขาก็บ่อยากกิน นวดให้มัน เป็นชิ้นเล็กๆนี่พี่น้อง มันก็แบ่งแบ่งใส่กระมังอีกกระมังใบหนึ่งครับ พี่น้อง บ้านนาฟาร์มเฮาบอกรายละเอียดทุกขั้นตอนเลยพี่น้อง พี่น้องที่ได้ อาหาร เสริม ได้อาหารเสริมให้เป็ด ให้เป็ดให้ไก่ จะได้อ้วนๆพี่น้อง โตเร็วๆน้ำหนักดีๆ เป็ดไข่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เป็ดไข่ก็ได้เป็ด ไก่ไข่ก็ได้ ไก่บ้านก็ได้พี่น้อง กินได้เบิดทุก สายพันธุ์ หั่นทีๆเลยพี่น้อง หั่นให้ เป็นชิ้นเล็กที่สุด บ่ผิดกฎ YouTube ตัวเขียนมีด อันนี้เป็นแค่นั่นเด้อพี่น้อง อุปกรณ์ เป็นอุปกรณ์ ในการทำงาน คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ ขยำอีกทีนึง แล้วก็แบ่งออก แบ่งออกไปเลย จะได้ทำง่ายหน่อย มังนี้มันแตกเพราะว่าใช้มีดตลอด ทีนี้ก็ เติมอุปกรณ์หนึ่ง คือเกลือพี่น้อง เกลือใส่ กระมังกระมังนี่ พี่น้องกะประมาณเอาเด้อ ใส่ประมาณนี้แหละ โรยๆขอ เติมกากน้ำตาลไปอีกนิดนึงพี่น้อง นี่ โอ้โห แค่นี้ก็ข้นแล้วพี่น้อง ข้นแล้ว กากน้ำตาล ผสมด้วยกากน้ำตาล แล้วก็ เกลือพี่น้อง เกลือสักกำมือ พี่น้อง รอชมตอนต่อไปเด้อพี่น้อง ตอนขั้นตอนสุดท้าย อี เอ็ม กลับไปนี่พี่น้อง อันนี้ อี เอ็ม สายพันธุ์ภูขมิ้น พี่น้อง อี เอ็ม สายพันธุ์ภูขมิ้น ของบ้านนาฟาร์มอันนี้ เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง พี่น้อง บ้านนาฟาร์มเฮ็ดคือกันละ นี่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วนี่ ถ้าพี่น้อง ด่วนกับพี่น้องก็ให้กินได้เลยนี่พี่น้องผสมกับ ลำเขา นิดหน่อยแล้วก็ ผสมลำเขานิดหน่อย แล้วก็ หัวอาหารนิดหน่อยพี่น้อง เป็ดบ้านนาฟาร์มเป็ดห้าสิบ กว่าตัวพี่น้อง ห้าสิบตัวหกสิบตัว ก็ให้กิน ก็ ทำกันที่อยู่ประมาณ หกถ้วย หกถ้วยแล้วก็ มีกล้วยหมัก แล้วก็มี หัวอาหาร สองถ้วยพี่น้อง แค่นั้นแหละ จะ กินเกลี้ยง เบิดดีพี่น้อง รับรอง เป็ด เป็ดไก่นี่อ้วนจังซี่เลยพี่น้อง อ้วนเยี่ยมมากๆเลย ยกนิ้วให้เลยพี่น้องกินดีอย่างขนาด ไป ขั้นตอนต่อไปไปเทเลยพี่น้อง เทใส่ถังเลย เทใส่ถังหมักเลยครับ นี่พี่น้อง เทเลยพี่น้อง เทเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เต็มพอดี เต็มพอดีแล้วพี่น้อง เต็มพอดีกดกดลงก็ที่พอดีแล้วพี่น้อง ตรงนี้เอาไว้ เหลือข้างบนก็ไว้ใส่น้ำพี่น้อง ไว้เติมน้ำนิดหน่อย นี่น้ำสะอาดพี่น้อง น้ำสะอาดกรอกมาตะกี้นี่ เติม หัวเชื้อ สังเคราะห์แสงไปเลยพี่น้อง สังเคราะห์แสง ถังนี้แล้วพี่น้องใส่ถังนี้ สังเคราะห์แสงไปก่อน สังเคราะห์แสงหนึ่งขวดครับ สูตรนี้เป็นสูตรของ บ้านนาฟาร์มด้วยพี่น้อง สูตรหมักกล้วย หมักต้นกล้วย นี่คือ หัวเชื้อ อี เอ็ม อันนี้ ถ้าพี่น้องมี เต็มขวดก็ใส่เต็มขวดเลยเด้อพี่น้อง ขวดประมาณสอง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสองห้าลิตร ขวดโค้กเข้าเหรอครับ ขวดโค้กขวดอะไร ใส่เป็นขวดเลยก็ได้พี่น้อง อันนี้บ้านนาฟาร์มที่ใส่ซ้ำนี่แหละ ว่าอยากเปิดขวดใหม่พี่น้อง ให้เต็มเลย ปิดฝาเขย่าจากน้อยนึงพี่น้อง เพื่อมันเข้ากัน เทใส่จนท่วมหมดเลยพี่น้องเด้อ บุพอก็ใส่อีก แต่ว่า คาดว่าน่าที่พออยู่หรอกพี่น้อง ใส่ให้ท่วมไปเลย เป็นอันว่าเสร็จพิธี เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่ มาปิดฝาบัดนี้ ปิดฝา ทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบวันใช้ได้เลยครับ พี่น้อง เป็ดกินดี ไก่กินดี กินแล้วอ้วนพี่พี่น้องเอ้ย ชมคลิปแล้วก็ฝากช่องบ้านนาฟาร์ม ได้เห็นคลิปต่อๆไปพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ